รีวิวชุดไฟ cbr150i นะครับ ใล่ไส่บนโครงโซนิคนะครับ ก็ในชุดนี้ก็เป็นใช้เรือนไมล์ของ cbr150i ตรงรุ่นเลยนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็ง่ายนะครับ ก็ถ้าเราใช้ไมล์ของมันเนี่ย ฟังก์ชันเราสามารถดูได้ครบเลยนะครับ อย่างเช่นอุณหภูมิความร้อน วัดน้ำมัน เกจ์น้ำมันนะครับ มันจะขึ้นหมดเลยนะครับ ก็ชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จะมาให้ดูอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กรีเลย์สตาร์ทนะครับ ปลั๊กรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ stop เบรกเท้านะครับ มันเหมือนเข้าที่ตามทั่วไปครับ ก็อันนี้ก็กาวนะครับ ลงโครง อันนี้ก็ปลั๊กไฟท้ายนะครับ ขั้วตรวจสอบนะครับ มีครบนะครับ นี่ปลั๊กกุญแจนะครับ นี่ปลั๊กแต่นะครับ แต่นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ เราต้องไปจำเอานะครับ มีสาย5เส้นนะครับ ง่ายๆนะครับ <coughs> สีเขียวก็เป็นไฟกาวนะครับ สีเขียวไฟกาวนะครับ สีส้ม สีฟ้าเป็นไฟเลี้ยวนะครับ สีขาวคาดฟ้านี่จะเป็นไฟต่ำนะครับ สีน้ำเงินเป็นไฟสูงนะครับ นี่ก็ปั๊มติ๊กนะครับนี่ครับ ปลั๊กปั๊มติ๊กนะครับ นี่ก็ปลั๊กจานไฟนะครับ ปลั๊กสวิตช์ควบคุมไฟหน้าไฟเลี้ยวนะครับ สวิตช์ซ้ายมือเรานะครับ อันนี้ปลั๊กกล้องนะครับ นี่ก็ปลั๊กมอเตอร์เดินเบา ปลั๊กแมป ปลั๊กหัวฉีด ปลั๊กคอยไฟนะครับ สีดำเข้า สีดำเป็นไฟบวกครับ เข้าจุดสีดำนะครับ สีขาวนี่เข้าตรงสีฟ้านะครับ เป็นไฟลบนะครับ อันนี้ก็ผมจะทำเป็นสายไปให้นะครับ เอาไว้ต่อปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่มสตาร์ท ต่อปุ่มสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น stop เบรกมือนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ให้ชมกันนะครับ กล่องนะครับ KPP นะครับ KPP ตัว 150 ปลั๊กแมปนะครับ ตรงลิ้นเร่งนะครับ เอาแต่เซ็นเซอร์มาเสียบ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์เดินเบานะครับ หัวฉีดนะครับ หัวฉีด เดี๋ยวตัวนี้เสียบได้เปลี่ยนตัวตัวนี้ นี่ครับ นี่ก็กุญแจสตาร์ท นี่ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมเราจะเอานี่จ้ำตรงนะครับ เดี๋ยวเราลองจ่ายไฟเข้าก่อนเลยนะครับ ฟิชชิ่งเหมือนเดิมครับ ลบนะครับ บวก ลองจ้ำดูครับ ถ้าเกิดเราจ้ำปุ๊บเนี่ย มอเตอร์ตัวนี้ต้องดัง ไอตัวนี้ต้องหมุนนะครับ จะมองเห็นหรือเปล่าครับ ตัวนี้ต้องหมุนด้วยนะครับ มอเตอร์ปั๊มติ๊กต้องดังด้วยนะครับ ไอตัวนี้เดี๋ยว จะมองไม่เห็นครับ โอเคนะครับ ก็ทำงานนะครับ ดูมาอีกรอบนะครับ โอเค ถ้าระบบไม่ครบเนี่ย มันจะไม่ทำงานนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กนี้ออกกัน อย่างเช่น ถ้าหัวฉีดมันไม่ได้ใส่นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับ ปั๊มติ๊กเนี่ยครับ เห็นไหม ตัวนี้ทำงานแต่ตัวนี้จะไม่ทำงาน จะไม่ดังนะครับ ฟังทีครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองใส่นะครับ ปั๊มติ๊กต้องดังด้วยนะครับ นะครับ โอเค ระบบทำงานครับ อันนี้ก็ปุ่มสตาร์ทนะครับ ถ้ากับเราต่อนะครับ กดสตาร์ท ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับชุดไฟ CBR 150i ไล่ใส่บนโครงโซนิคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ